พีทเทพ
ลูกตื่นได้แล้วนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ครับแม่ เดี๋ยวผมลงไปครับ
ลูกนี่กับข้าวของลูกนะ
ขอบคุณครับแม่ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่ บ๊ายบายครับ
บายนะลูก
บ๊ายบายนะน้อง บายครับพี่ 50 ลบ 18 เท่ากับ 32นักเรียน เลิกเรียนแล้วกลับบ้านดีกว่า
ช่วยด้วยค่ะ ฉันโดนขโมยกระเป๋า
นั่นคุณโดนขโมยกระเป๋าเหรอ ต้องรีบไปช่วยแล้ว เอากระเป๋าของผู้หญิงคนนี้คืนมานะ นายทำผิดนายก็ต้องโดน
นี่พี่ซื้อขนมให้ เพราะน้องช่วยพี่จับโจรขโมยกระเป๋า
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณมากนะหนู ไม่เป็นไรครับ
ดีมากลูก แต่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ